เอาความปลอดภัยทางท้องถนนไปสู่การเรียนการสอน เอาไปลงในหลักสูตรเนี้ยค่ะ
กิจกรรมใส่หมวกแลกของรางวัลอะไรอย่างนี้ผ่านการติดสแตมป์
10 ดวงนี้นักเรียนสามารถไปแลกไอศครีมค่ะ ได้รับการตอบรับดีมากค่ะ
ประทับใจกิจกรรมสนุกมีเกมให้เล่น และก็ยังสร้างความรู้อีก
โรงเรียนก็จะพยายามดึงผู้ปกครองที่ขับรถจักรยานยนต์แล้วมารับมาส่งบุตรหลานเขาเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราก่อน แต่ถ้าเชิญแล้วเขาไม่มาเราก็ต้องออกไปหาเขา สิ่งสำคัญที่จะทำให้เกิดความสำเร็จมันเกิดจากความร่วมมือครับ
เนื่องด้วยหน้าโรงเรียนวัดแสนสุขติดกับถนนใหญ่ที่มีการจราจรคับคั่ง และมักเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง ทั้งกับผู้ปกครอง นักเรียน และผู้มาติดต่อ ทางโรงเรียนจึงได้คิดทำโครงการด้านความปลอดภัยขึ้น ตามนโยบายของกรุงเทพมหานคร โดยผู้บริหารสถานศึกษา ซึ่งเห็นความสำคัญอย่างมากของความปลอดภัยทางถนน ได้ริเริ่มวางแผนงาน และขับเคลื่อนในทุกมิติอย่างจริงจัง ภายใต้แนวคิด เด็กเริ่มผู้ใหญ่ร่วม ซึ่งสามารถลดจำนวนอุบัติเหตุลงไปได้มากกว่า 90%และบูรณาการเรื่องความปลอดภัยทางถนน เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรการศึกษาของน้องๆนักเรียนทำให้โรงเรียนวัดแสนสุขเขตมีนบุรี ได้กลายเป็นโรงเรียนต้นแบบด้านความปลอดภัยทางถนนของกรุงเทพมหานครถึง 2 ปีติดต่อกัน
สิ่งแรกที่เราทำก็คือวางนโยบายให้มันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมองค์กร เรื่องของความปลอดภัยทางถนนนะครับก็กำหนดเป็นนโยบายขึ้นมานะครับว่าบุคลากรทำอะไรนักเรียนทำอะไรรวมไปถึง บุคคลต่างๆที่จะเข้ามาติดต่อต้องปฏิบัติตนอย่างไรที่เกี่ยวข้องกับการใช้รถใช้ถนนอย่างถูกต้อง
ดังนั้นเครือข่ายเป็นหูเป็นตานำโดย ดร.อุดม หงชาติกุล ผู้ก่อตั้ง Social Lab Thailand โดยการสนับสนุนของสสส.ซึ่งมีเป้าหมายในการขับเคลื่อนให้เกิดวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนนขึ้นในประเทศไทย จึงได้ชวนแกนนำครูและนักเรียน ในเครือข่ายโรงเรียนพึ่งน้อยเป็นหูเป็นตา รวมถึงภาคีเครือข่ายผู้ก่อการดี ชุมชนเจ็ดเสมียน และคลองมหาสวัสดิ์เข้าเยี่ยมชมและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ รวมทั้งเชิญวิทยากรจากศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัยฮอนด้ามาร่วมแชร์ประสบการณ์ และแนะนำเรื่องความปลอดภัยด้วย ซึ่งนับว่าเป็นการเพิ่มเติมความรู้และแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนได้อย่างดี
ประทับใจในเรื่องของการดำเนินงานนะครับ แล้วก็ทีมงานของโรงเรียนนี้นะครับ โดยเฉพาะคุณครู เพราะว่าการทำงานของแต่ละอย่างของโรงเรียนเนี่ยมันต้องมีทีมงานที่ดี ถ้าทีมงานไม่ดีเนี่ย กิจกรรมอะไรก็แล้วแต่จะไม่ประสบผลสำเร็จ
ได้เรียนรู้ ทางนโยบายของทางโรงเรียนนะคะที่ว่ามีนโยบายที่เอาความปลอดภัยทางท้องถนนไป สู่การเรียนการสอนในหลักสูตรเอาไปลงในหลักสูตรเนี้ยค่ะ
ในตัวหลักสูตรเนี่ยเราเขียนไว้ค่อนข้างชัดเจนว่าหลักสูตรมีกิจกรรมทำอะไรบ้างมีใบงานอะไรบ้างมีประเมินผลยังไงบ้างเพราะฉะนั้นไม่ว่าครูท่านใดจะมาสอนสามารถหยิบหลักสูตรเราไปใช้จัดการเรียนการสอนได้โดยที่ มีแนวทางหรือมีแผนการสอนที่ชัดเจน
ตามอาคารนะครับเขาจะทำเป็นป้ายจราจร สัญญาณเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายอะไรเงี้ยให้เด็ก ซึ่งป้ายพวกนี้จริงๆแล้วมันมีในชีวิตประจำวัน ถ้าเราไม่สอนเด็กนะครับ เด็กก็จะเดินผ่านไปโดยไม่รู้ความหมายว่าบังคับเลี้ยวนะ ต้องหยุดนะ ห้ามใช้เสียงนะ ต้องระวังอะไรเงี้ยอันนี้ดีมากเลยครับ
โอ้ได้ประโยชน์อย่างมากเลยครับป้ายจราจรต่างๆนี้ครับเป็นสิ่งที่ดีครับคือทำให้เด็กเรียนรู้ ได้เห็นได้พบเจออยู่บ่อยๆทำให้เกิดเด็กเกิดการเรียนรู้นะครับ
ห้องการเรียนรู้ด้านความปลอดภัยทางถนน เป็นห้องเรียนที่เปิดให้เด็กๆทุกระดับชั้น ได้มาเรียนรู้เรื่องของความปลอดภัยทางถนน ผ่านฐานกิจกรรม และเกมในรูปแบบต่างๆ ที่สนุกสนานและได้ความรู้ โดยมีแกนนำรุ่นพี่คอยให้ความรู้และแนะนำในแต่ละฐาน
จริงๆเนี่ยห้องนี้มันเกิดขึ้นมาเพื่ออยากให้มันเป็นความต่อเนื่องของการทำกิจกรรมห้องนี้คือทุกคนลงแรงทุกคนลงระดมสมองไปแล้วผมเชื่อมั่นว่ามันจะเกิดความยั่งยืนคือไม่ว่าผมยังจะเป็นผู้บริการอยู่ที่นี่หรือว่ามีท่านใหม่มาแล้วเนี่ยคุณครูที่เป็นผู้สร้างเขายังคงรักและยังคงที่จะ ให้มันเกิดประโยชน์กับห้องเรียนนี้นะครับผม
เห็นหลาย ๆ กิจกรรม แล้วเราสามารถนำไปปรับใช้ได้อย่างกิจกรรมใส่หมวกแลกของรางวัลอะไรอย่างนี้ ผ่านการติดสแตมป์อะไรอย่างนี้
กิจกรรมที่มีสแตมป์แจกให้เด็กเนี่ยค่ะคุณครูคิดว่าจะนำไปใช้ค่ะ
การรณรงค์สร้างแรงจูงใจให้เด็กๆ และผู้ปกครองใส่หมวกกันน็อกผ่านกิจกรรมสะสมสแตมป์เพื่อนำไปแลกขนมและของใช้ได้ที่สหกรณ์ของโรงเรียน ก็เป็นอีกหนึ่งกุศโลบายที่ช่วยให้เด็กและผู้ปกครองสวมใส่หมวกกันน็อกได้มากขึ้น
คือถ้านักเรียนใส่หมวกกันน็อกมาโรงเรียนใช่ไหมคะ จะมีนักเรียนแกนนำที่คอยแจกอยู่ทุกวัน เขาก็จะเตรียมสแตมป์ของเขาเพื่อแปะลงในเล่มสมุดสะสมสแตมป์ถ้าหนึ่งนักเรียนใส่คนเดียวได้1ดวง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่นักเรียนชักจูงให้ผู้ปกครองสวมมาด้วยก็จะได้2ดวง ได้รับการตอบรับดีมากค่ะ โดยเฉพาะนักเรียนเล็กๆ เขาจะไปชักจูงพ่อแม่เขาเองโดยอัตโนมัติเลยว่าหนูอยากได้2ดวง นักเรียนสามารถไปแลกที่สหกรณ์ร้านค้าของโรงเรียน 10 ดวงนี้จะสตาร์ทที่ไอศครีมค่ะ ถ้าครบ 20 ดวงจะเป็นเครื่องเขียน ปากกาสมุด ดินสอแล้วแต่เขา
โอ้โหวันนี้ได้แรงบันดาลใจอีกอย่าง มันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับ มีเด็กๆตอบคำถามที่เกี่ยวกับการจราจรต้องทำยังไงเงี้ย มันทำให้มีแรงอยากจะสอนต่อมันมีประโยชน์จริงนะครับ เราต้องกลับไปสร้างจิตสำนึกเขาคืออนาคตของชาติ
นอกจากนี้น้องๆนักเรียนแกนนำเครือข่ายโรงเรียนพึ่งน้อยเป็นหูเป็นตาที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ก็ประทับใจและได้แรงบันดาลใจที่จะกลับไปขับเคลื่อนต่อที่โรงเรียนของตัวเอง
ประทับใจกิจกรรมสนุกมีเกมให้เล่น และก็ยังสร้างความรู้อีก
อยากให้โรงเรียนมีความสามัคคีกัน ช่วยกันทำแกนนำฝึกปฏิบัติตามกฎจราจรให้ถูกต้องค่ะ
แกนนำนักเรียนซึ่งต้องมีจิตอาสาในการรณรงค์เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ช่วยให้การขับเคลื่อนได้อย่างต่อเนื่องเพราะแม้ว่ารุ่นพี่แกนนำจะเรียนจบไปแต่ก็จะมีน้องๆรุ่นต่อๆไปของโรงเรียนมาสืบทอด
เมื่อเขาจบการศึกษาไปแล้วเนี่ยเราก็มีการวางแผนโดยเอารุ่นพี่เนี่ยมาเป็นพี่เลี้ยงในการถ่ายทอดความรู้ต่างๆให้กับรุ่นน้องแล้วก็จับรุ่นน้องเข้ามาเป็น แกนนำในรุ่นถัดๆมา อุปสรรคแรกเลยก็คือคุณครูยังคิดว่าภาระงานเขาก็ค่อนข้างเยอะแล้วพอเราเอากิจกรรมต่างๆเราไปเพิ่มให้เขาเนี่ยเขาอาจจะมองดูว่ามันเป็นภาระงานที่เพิ่มเข้ามานะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะทำก็คือเราต้องทำความเข้าใจกับคุณครูว่าสิ่งที่คุณครูจะทำข้างหน้าเนี่ยมันได้ประโยชน์กับลูกศิษย์เราได้ประโยชน์กับสังคมเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ต้องทำเนี่ยคือต้องสร้างทัศนคติที่ดีให้กับคุณครูก่อนอุปสรรคตัวถัดมาก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของงบประมาณนะครับค่าใช้จ่ายต่างๆที่จะตามมานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เราพอจะสนับสนุนเขาได้เนี่ยเราก็จะพยายามหาให้เขา โรงเรียนก็จะพยายามดึงผู้ปกครองที่ขับรถจักรยานยนต์แล้วมารับมาส่งบุตรหลานเขาเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราก่อนเราอาจจะเชิญเขาเข้ามาร่วมฟังการอบรมการบรรยายบ้างในห้องประชุมนะครับแต่ถ้า เชิญแล้วเขาไม่มาเราก็ต้องอาศัยว่าเขาไม่มาเราก็ต้องออกไปหาเขาไปทำกิจกรรมกับเขาเวลาที่เขามารอบุตรหลานกลับบ้านอย่างเงี้ยครับไปบอกถึงเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นอะไรเนี้ยครับก็จะทำให้ผู้ปกครองเหล่านี้อย่างน้อยเขาก็ได้เห็นความสำคัญว่าโรงเรียนให้ความสำคัญกับบุตรหลานของเขาเพราะฉะนั้นเราก็คาดหวังว่าเขาก็จะให้ความสำคัญกับกิจกรรมต่างๆเหล่านี้เช่นเดียวกัน สิ่งสำคัญที่จะทำให้เกิดความสำเร็จมันเกิดจากความร่วมมือครับถ้าเกิดเราประกาศนโยบายไปแล้วแต่ขาดความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นบุคลากรในโรงเรียนเองหรือว่าชุมชนหรือว่าผู้ปกครองเองไม่ให้ความร่วมมือผมว่าสุดท้ายแล้วปลายทางเราก็ไม่ประสบความสำเร็จอยู่ดี
คุณครูจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อของไปอะไรใกล้ๆต้องใส่หมวกกันน็อกให้นักเรียนเห็น ก็คือเหมือนกับว่าเราต้องเป็นแบบอย่างทำให้นักเรียนเห็นและนักเรียนก็จะได้ปฏิบัติตาม
การที่เราจะทำเรื่องนี้มันไม่สามารถทำได้ในช่วงเวลา 2-3 เดือน มันต้องใช้ระยะเวลากว่าที่จะประสบผลสำเร็จ
ผมมองว่าการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันเป็นความยั่งยืนที่เราคาดหวังว่ามันจะอยู่ต่อได้อย่างยาวๆครับ
ความสำเร็จของโรงเรียนวัดแสนสุขในวันนี้ เกิดขึ้นจากความมุ่งมั่นของครูและผู้บริหารสถานศึกษาที่เห็นความสำคัญของความปลอดภัยทางถนน ว่าเป็นเรื่องสำคัญที่จะช่วยสร้างความมั่นคงให้กับอนาคตของชาติ และสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ทำให้เราเชื่อมั่นว่า ไม่ว่าเป้าหมายจะยิ่งใหญ่หรือยากเพียงใด หากแต่ทุกภาคส่วนร่วมมือกัน ลงมือทำอย่างจริงจัง เริ่มจากจุดเล็กๆทำอย่างต่อเนื่อง และไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ในที่สุดวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนนจะเกิดขึ้นได้จริงในประเทศไทย